ครึ่งวันสามารถฟาดกำไรไปมากกว่า สามพัน บาท และเมื่อวานสามารถปิดกำไรไปอยู่ที่ หมื่น กว่าบาทด้วย สาม เทคนิคนี้ แต่ก่อนที่จะไปฟังครับก็อย่าลืมบันทึกคลิปนี้ไว้เวลาคุณจะทำจะได้หาคลิปนี้เจอครับ เทคนิคที่ หนึ่ง ให้หาสินค้าติดอันดับ หนึ่ง ใน สิบ ไปขาย ใครถนัดหมวดหมู่ไหน เอาหมวดหมู่นั้นไปลองขายก่อน ยกตัวอย่างเช่นในคลิปนี้นะครับ ผมถนัดในการขายฟิล์มผมก็จะเอาติด หนึ่ง ใน สิบ ตรงนี้นะครับไปขาย วิธีการเข้าดูนะครับ เราสามารถมาที่สินค้าที่เราอยากขายครับ จากนั้นกดคำว่าตัวสินค้าขายดี ก็จะเจอสินค้าในหมวดหมู่นั้นนะครับขึ้นมาเป็น สิบ อันดับที่เป็นสินค้าขายดี เทคนิคที่ สอง แนะนำให้เข้าร่วมแคมเปญมีอะไรบ้างประจำเดือนนี้จะอยู่ในหน้าของ TikTok Creator Center ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเลือก รวมไปถึงยังมีแฮชแท็กดันยอดฟีดดันยอดวิวอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้สายแฟชั่นลุ้นรับรางวัลพิเศษมากกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท แค่เข้าร่วมกิจกรรมตามนี้ได้เลยครับ เทคนิคที่ สาม เอา keyword นี้ไปเลยครับ Product ยู เอส เอ แล้วตามด้วยชื่อสินค้าที่เรากำลังจะรีวิวยกตัวอย่างเช่น ในคลิปนี้คิวจะรีวิวฟิล์มขายมือถือคิวก็ไปดูครับ คนต่างชาติพี่ท่านนี้เนี่ยเขาก็รีวิวขายฟิล์มมือถือ รีวิวยังไงครับ ได้ยอดวิวมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านวิว แล้วเราก็เอาไปทำตามได้เลยครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้นายหน้าจะเป็นต้องคิดคอนเทนต์เองแบบ Passive Income แบบนี้ สามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์แล้วทักไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์คำว่า ที ที ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยครับ